เอ้ย เอ้ย กินนมหรือยังคะ โอ้ยโอ้ย อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำสบายตัวไหม วันนี้ขี้หรือยังนะ โอ้โห อาบน้ำสบายตัวไหม ยัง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  โอ้ยโอ้ยแม่แกล้งไหมคะวันนี้
ถ้าไม่ผ่านน้ำน่าจะ นอนได้
วันนี้เล่นกับแม่สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ ยังไงคะอารมณ์ดีนะคะโอ้โห พ่อมาอารมณ์ดีอ่ะ สนุกไหมคะ มัน อาบน้ำแล้วก็ชื่นใจใช่ไหม อาบน้ำแล้วก็ชื่นใจใช่ไหม เอาเล่นต่อดิ
เวลาอารมณ์ดีนี่อะไรก็ขำไปหมดนะ กรีดกัน ใกล้เวลานมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินนมแล้วค่ะ
อ้าวลืมกรอกน้ำ
กิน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 